กันสาดหลังนี้มีการตกแต่งท้องฝ้าระแนง เป็นฝ้าระแนงที่เป็นวัสดุเมทัลชีตไฟดาวไลท์ไม่มีอาศัยร่องของระแนงครับ เดินเป็น LED ริบบิ้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านฮะ มาพบกับผมบุ๊ค Triple K by PS Decor ฮะ วันนี้จัดเต็มกันอีกหนึ่ง EP แน่นอนนะครับ กับบ้านเดี่ยวในโครงการนี้ศุภาลัยพาร์ควิวรามคำแหง 174 เป็นรามคำแหงที่อยู่โซนเกือบจะถึงมีนบุรีแล้วกับบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นของศุภาลัยนั่นเอง หลังนี้ครับลูกค้าไว้วางใจให้เราเข้ามาต่อเติมเป็นงานภายนอก ต้องใช้คำว่าทั้งหลังเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ก่อนจะพาไปรีวิวคลิปจุใจใน EP นี้ ฝากสักนิดกดติดตามกด Subscribe ไว้ จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ เพราะทาง Triple K เรานอกจากงานต่อเติมกันสาดงานครัวแล้วเรายังมีงานบิ้วอินนะครับและ PS Decor อีกบริษัทหนึ่งของเรายังมีงานผ้าม่าน มุ้งลวดวอลเปเปอร์ฟิล์มกระจกนะครับโอ้เยอะแยะมากมายที่เป็นงานบ้านงานตกแต่งให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะฮะโอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เดินขยับเข้ามาสักนิดอย่างที่เกริ่นไว้บ้านหลังนี้ลูกค้าใช้บริการของเราต่อเติมภายนอกทั้งหมดเลยก็ว่าได้ที่เป็นพื้นที่แทบจะรอบบ้านของศุภาลัยที่นี่เนี่ยจะมีบ้านไทยที่เป็นบ้านแฝดบ้านแฝดก็คือตัวบ้านติดกับเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นสเปซด้านหน้าจะเหลือที่ทำสวนเล็ก ๆ ตรงที่ตากล้องเรายืนอยู่บริเวณนั้น แล้วก็ด้านข้างบ้านตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงรถนะครับซึ่งงานต่อเติมของเราก็จะมีพระเอกหลักนั่นก็คือเจ้ากันสาดโรงรถตัวนี้นั่นเองแต่มันมีไฮไลท์ครับหลังนี้อยากจะ present มากเลย นั่นก็คือกันสาดหลังนี้มีการตกแต่งท้องฝ้าระแนง เป็นฝ้าระแนงที่ไม่ใช่ไม้ระแนง เหมือนไม้เทียมงาน built-in หรือไม้ PVC นะครับ ตัวนี้เป็นฝ้าระแนงที่เป็นวัสดุเมทัลชีตคือเดี๋ยวนี้ product ใหม่ของเมทัลชีตก็คือการทำเป็นฝ้าระแนงแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ มีลายไม้มีหลายสีให้เลือกด้วย อย่างเช่นสีนี้ลูกค้าก็เลือกออกเป็นน้ำตาลแบบไม้สักดูธรรมชาติไปเลย มองเผินๆถ้าดูจากกล้องถ้าไม่บอกว่าเป็นเมทัลชีตนี่คือจินตนาการได้หลายแบบมาก เหมือนงานไม้ระแนงจริงไม้เทียมไม้ UPVC จินตนาการได้หมดเลย แต่วัสดุจริงๆของเจ้าตัวนี้นั่นก็คือเมทัลชีตครับ แล้วด้านบนตัวกันสาดหลักที่กันเสียงกันร้อนกันฝนจริงๆด้านบนเนี่ยนั่นก็คือเมทัลชีตอีกตัวหลักที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆนั่นก็คือเมทัลชีต PU ท้อง PU หนา 1 นิ้วโฟมกันเสียงกันร้อนนะครับด้านล่างจะเป็นเรื่องของการตกแต่งเพื่อความสวยงาม ไฟดาวไลท์ไม่มีแต่ไฮไลท์ของหลังนี้ก็คืออาศัยร่องของระแนงครับเดินเป็น LED ริบบิ้นครับประมาณทั้งหมด 4 เส้นครับยาวจากตรงนู้นเลยนะครับกันสาดจะเป็นทรง L แล้วก็ตัวริบบิ้นเส้นหลังจะยาวเลย อาจจะไม่ได้แสงสว่างมากแต่ได้ความสวยแน่นอน แต่ถ้าใครอยากจะได้สวยด้วยแสงสว่างด้วยใส่ดาวไลท์เป็นโคมเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับเป็นแบบฝังก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นทรงนี้สไตล์นี้ส่วนใหญ่ลูกค้ามักจะเล่นเป็น LED ริบบิ้นแบบที่เห็นกันแบบนี้เลยนี่คือพระเอกหลักหน้าบ้านกันสาดกับไฮไลท์สินค้าน้องใหม่ของเรานั่นก็คือท้องระแนงเมทัลชีทใช้คำนี้แล้วกันเรียกและจำง่ายๆนะครับเสาแต่งตัวนี้ก็เป็นเสาแต่งใหญ่นะครับเราใช้ไซส์นี้เลยหน้าหลังเนี่ยเป็น4x4 นิ้วนะครับตรงกลางเป็นซี่ระแนงประมาณนิ้วคูณนิ้วหรือนิ้วคูณนิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่ชอบส่วนใหญ่ใช้อยู่ประมาณนี้ก็จะได้เสาแต่งที่มีลักษณะสวยงามได้โชว์เด่นๆด้วยและที่สำคัญก็คือรับน้ำหนักได้เยอะเพราะกันสาดเขา slope มาด้านหน้าเขาถ่ายน้ำหนักลงคู่หน้าเพราะฉะนั้นเหล็กเยอะขนาดนี้รับสบายๆระยะแค่นี้รางน้ำฝนก็มีให้เรียบร้อยมีท่อน้ำทิ้งเกาะกับเสาแต่งลงมาให้ดูสวยงามดูเนียนๆกับเสาแต่งไปทาสีดำให้เนียนกลมกลืนเรียบร้อยส่วนที่2คือด้านข้างบ้านครับมาตรงนี้เลยด้านข้างบ้านตั้งแต่รั้วหน้าบ้านฮะยาวไปจนถึงหลังบ้านตรงนู้นเลยลูกค้าไม่เหลือไว้เป็นสนามหญ้าเน้นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มลูกค้าเลือกที่จะลงเป็นเข็มหกเหลี่ยมลึก6เมตรลงกระจายปูพรมยาวไปจนถึงหลังบ้านเลยปูพรมของเราคือลงเฉลี่ยตารางเมตรละ1ท่อนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 27-28 ตารางเมตรนะครับเข็มตัวนี้ลงไปแล้วปูพรมไปแล้ว27ท่อนเลยคำนวณง่ายๆช่างก็จะทำการกดขย่มเข็มลงไปปูพรมนี่ฮะเดี๋ยวพาเดินมาดูเรื่อยๆครับเจ้าฝาบ่อตรงนี้เนี่ยเมนท่อน้ำทิ้งของบ้านเขาก็จะเอาไว้ฝั่งนี้เพราะฝั่งนู้นชิดกับเพื่อนบ้านไปแล้วนะครับเป็นบ้านแฝดตัวฝาบ่อต่างๆเวลาเราปูกระเบื้องนะครับเราก็เว้นช่องไว้ให้บางท่านอาจจะปิดสนิทแล้วทำเป็นช่อง service สแตนเลสก็ได้แต่บางท่านชอบแบบนี้แจ้งได้ก็คือปูกระเบื้อง top ที่ฝาบ่อยังคงยกขึ้นมาดู service ได้ นี่นะฮะยังยกขึ้นมาได้สบายมากนะครับเผื่อมีอะไรต้อง service สบายๆนะครับกระเบื้องยาแนวลูกค้าเลือกซื้อช้อปปิ้งมาได้เลยเราปูให้เราคิดแค่ค่าแรงปูนะครับตรงนี้ก็จะยาวไปถึงแนวด้านหลังตรงนี้เป็นประตูเข้าด้านข้างบ้านละโอเคเดินมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปชมพระเอกหลักอีกหนึ่งชุดซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระเอกสุดและเป็นพระเอกหลังบ้านเลยก็คือครัวไทยของที่ต้องมีกับครัวชุดนี้แพ็กเกจต่อเติม 14,900 อีกแล้วครับที่ลูกค้าถามกันมาบ่อยและใช้บริการกันล้นหลามมากแพ็กเกจสุดคุ้มตัวนี้มีอะไรกันบ้างลูกค้าเลือกกระเบื้องเลือกหน้าบานมาตกแต่งให้เราติดตั้งสวยแค่ไหน ไปชมกันดีกว่าครับไป โอเคครับมาถึงห้องครัวหลังบ้านเรียบร้อยต้องบอกว่าเป็นพระเอกของบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้นะครับเข้าใน indoor แล้วขออนุญาตถอดแว่นเก็บสักหน่อยครัวของบ้านหลังนี้นะครับใช้พื้นที่อยู่ประมาณ 13-14 ตารางเมตรได้นะครับมีการลงฐานรากที่เป็นหัวใจสำคัญไม่ทิ้งเลยก็คือ micropile ทั้งหมด 6 จุด 2 4 และ 6 มาจบตรงนี้ทำเป็นคานคอดินขนาด 20 คูณ 40 เซนติเมตรผูกเหล็กอย่างดีเทคานเชื่อมเทคอนกรีตขึ้นมาเป็นฐานรากอย่างแน่นหนาก่อนที่สิ่งสวยๆจะรังสรรค์ข้างบนนี้ย้ำทุก EP ฐานรากต้องแข็งแรงก่อนนะฮะข้างบนจะสวยแค่ไหนจัดเต็มได้เลยนะครับหลังนี้ครัวเช่นเคยที่เกริ่นไว้ด้านนอกเมื่อสักครู่ยังคงใช้แพ็กเกจงานต่อเติมสุดคุ้มสุดคุ้มของเรา 14,900 บาทต่อตารางเมตรไล่กันให้ดูอีกสักทีเผื่อหลายๆท่านยังไม่ทราบนะครับในแพ็กเกจเนี่ยจะได้งานโครงสร้างทั้งหมดเลยเริ่มตั้งแต่ประตูที่ผมเดินเข้ามาแบบนี้จะบานเลื่อนบานผลักจะมีลูกฟักตารางแบบนี้หรือเป็นกระจกโล่งเลือกได้หมดเราให้อยู่แล้ว1ชุดขนาดมาตรฐานกว้างไม่เกิน2x2 งานเทคอนกรีตพื้นงานค่าแรงปูกระเบื้องฝา service สแตนเลสแบบนี้ผมมีให้ครบเลยนะครับอยู่ในแพ็กเกจแล้วขนาด6x6 หรือ 8x8 นิ้วแบบนี้ให้เคาน์เตอร์ครัว 5 เมตรจัดเต็มไม่เกินจัดไปเลยนะครับจะทรง I จะทรง L 4 เมตร 5 เมตรจัดเต็มได้เลยนะครับอย่างหลังนี้เนี่ยใช้อยู่ประมาณ 4 เมตรนี่ยังไม่ถึง 5 เมตรเลยนะเพราะจริงๆลูกค้าเหลือไว้วางแท้งนี่ซิงก์ก็ไซส์ใหญ่นะเตาก็ไซส์หน้ากว้าง 80 กว่ายังเหลือที่เตรียมอาหารเยอะแยะมากมาย 4 เมตรนี่ก็ถือว่าใหญ่มากพอสมควรนะฮะงานก่อผนังก่อด้วยอิฐมวลเบาอยู่ในแพ็กเกจหมดงานฝ้ายิปซัมฉาบเรียบพร้อมเดินไฟดาวไลท์แบบ panel แบบนี้อยู่ในแพ็กเกจหมดด้านบนเป็นหลังคาเมทัลชีท PU หนา 1 นิ้วกันเสียงกันร้อนพร้อมรางน้ำฝนสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมแน่นอนอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดปลั๊กสวิตช์ใดๆก็ตามที่ต้องใช้ประโยชน์ในครัวเดินให้ 5 จุดด้วยกัน 1 จุดเท่ากับ 2 รูเสียบแบบนี้น้ำดีน้ำทิ้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าซิงค์น้ำในแพ็กเกจเราจัดให้ 2 จุดอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าหลังนี้ลูกค้าใช้แทบจะ full scale ของแพ็กเกจเลยก็ว่าได้แต่สิ่งที่ไม่ได้รวมแต่เราอยากจะตัดให้ลูกค้าไปเลือกช้อปปิ้งเลือกซื้อสเปคที่ชอบแบบที่ใช่มานั่นก็คือ hood เตาซิงค์หน้าบานเหล่านี้หรือบางท่านอาจจะมีตู้แขวนเพิ่มก็ได้กระเบื้องไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเคาน์เตอร์กระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังเลือกซื้อลวดลายตามที่ชอบมาได้เลยเราติดตั้งให้ติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งหน้าบานปูกระเบื้องค่าแรงใดๆเหล่านี้รวมในแพ็กเกจ 14,900 หมดแล้วไม่ต้องไปเสียค่าติดตั้งให้ใครแล้วเรา service ให้หมดในแพ็กเกจดูสิกระเบื้องเนี่ยข้างในเราปูให้หมดเลยนะเนี่ยเราปูให้สะอาดสะอาด clean clean แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ปิดหน้าบานรุ่นนี้ก็เก๋ๆนะครับเคยย้ำไปในบาง EP พยายามหาซื้อหน้าบานที่มีลักษณะของเกล็ดระบายอากาศอันนี้เขาดีหน่อยเขาใส่มุ้งลวดมาให้ด้วยนะครับบางรุ่นก็อาจจะเป็นเกล็ดระบายอากาศเล็กๆข้างล่างได้หมดนะครับอาจจะเลือกเฉพาะบางจุดก็ได้เช่นซิงค์น้ำถังแก๊สเตาแก๊สอย่างเงี้ยครับเลือกที่มีที่ระบายหน่อยเพราะอะไรถ้าเป็นถังแก๊สกับเตาแก๊สมันอาจจะมีความร้อนอบอยู่นะครับแต่สำคัญสุดเลยคือที่ผมเน้นย้ำตลอดคือซิงค์เนี่ยพยายามเลือกให้มีเป็น priority แรกเลยไม่ต้องเต็มบานแบบนี้ก็ได้จะแค่เกล็ดข้างล่างก็ได้นะครับเพราะ ซิงค์น้ำเนี่ยเวลามันสะสมความชื้นตรงท่อน้ำทิ้งข้างล่างมันจะมีเหงื่อแล้วมันจะเกิดพอความชื้นสะสมมันเกิดกลิ่นอับพอเราเอาของเข้าไปเก็บในนี้กลายเป็นว่าของเราก็เหม็นอับไปด้วยมีหนำซ้ำกลิ่นอับในนี้ไม่พอแพร่กระจายออกมาในห้องครัวให้ห้องครัวอับไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องแค่นี้เป็นประเด็นนิดเดียวแต่มันช่วยได้เยอะ นะครับเป็นไอเดียละกันเป็นไอเดียละกันความเก๋ของครัวหลังนี้พอพูดเรื่องแพ็กเกจ 14,900 จบไปแล้วเนาะลูกค้าให้โจทย์กับทางทีมเซลล์ทีมโฟร์แมนแล้วว่าอยากเป็นครัวปิดนี่แหละก่อปิดได้เลยนะครับแต่ว่าขอระยะการก่อผนังด้วยอิฐมวลเบาเนี่ยแค่นี้60 เซนเท่ากับว่าก่อขึ้นมาเฉลี่ยประมาณสัก1.50 เมตรแล้วกันโดยประมาณนะครับจากปกติบางหลายๆ EP หลายๆผลงานเราจะก่อชนฝ้าเนาะแต่หลังนี้ลูกค้าอยากได้ feel เหมือนครัวเปิดขอเป็นระแนงหน้า3ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับนี่อย่างนี้หน้า3ก็คือ7เซนครึ่งทำสี base เดิมมันจะเป็นสีซีเมนต์อันนี้ลูกค้าเลือกทาสีขาวรอบเลยนะครับหลายๆโครงการเราไปทำครัวแบบกึ่งเปิดให้ก็จะเล่นดีไซน์แบบนี้แต่อันนี้ลูกค้าขอแค่ดีไซน์ระแนงแต่ไม่ใช่ครัวเปิดนะครับข้างหลังเนี่ยเราตีสมาร์ทบอร์ดแผ่นใหญ่เลยครับปิดทึบด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะมีจิ้งจกแมลงสาบใดๆเข้ามานะครับเพราะจริงๆอันนี้ลูกค้าต้องการเป็นครัวปิดนั่นแหละระยะล่นตามที่นิติกำหนดโอเคครบถ้วนนะครับสำหรับงานต่อเติมหลังนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาเลยด้านล่างนี้ได้ทุกช่องทางถนัดโทรถนัดไลน์ถนัดแชทได้หมดเลยนะครับส่วน EP คลิปไอเดียจัดเต็มแบบนี้ความยาว10นาทีบวกลบกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆและเรายังมีคลิปสั้นไว้ให้เลื่อนถูดูเพลินๆเป็นไอเดียเยอะแยะมากมายทั้งในช่อง TikTok และในช่องของ Shorts ของ YouTube นะครับครบรวมอยู่ในคลิปสั้นคลิปยาวก็มีนะครับกรุงเทพปริมณฑลย้ำอีกครั้งทั้ง PS Decor และ Triple K เรายังบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสนใจสอบถามติดต่อนัดจองคิวเข้ามากับทีมแอดมินได้เลยนะครับย้ำสุดท้ายก่อนจะจากกันเราวัดงานจริงขายงานจริงและไม่ทิ้งงานแน่นอนนะครับวันนี้ไปก่อนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ